คอมโบ <laughs> เฮียอะไรเนี่ย แล้วรุมบีวีด้วย โคตรมีม สองสามตึงๆส่วนไม่สองสามสามสามแล้วโดดไปตีชิ้นหนึ่งด้วยเฮีย พอแบบเริ่มอารมณ์เสียค่อยค่อยแบบปาบาด ปาบาดไป ไหวไหวไหวชิวไหวชิว ไหวชิว ไอ้เหี้ยคอมโบปาบาดไอ้เหี้ย โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคืออยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้ดอยก็จะมารีวิว Jinna กับคอมโบใหม่ของเขานะครับดอยขอเรียกคอมโบนี้ว่าคอมโบสามวงนะครับก็จะเป็นคอมโบอาญาเซเนียลแล้วก็ Jinna นะครับบวกกับไอเทมใหม่อย่าง Frost Guard นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยข้อเสียของ Jinna เนี่ยคือ ulti มันมีความสามารถในการเพิ่มความสามารถในการลด damage เนาะมันสามารถลด damage ได้ตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อฮีโร่ที่โดนนะครับแสดงว่าถ้ามีศัตรูห้าตัวมันก็เพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นการ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ตัวของ Jinna เนี่ยข้อเสียคือมันมีเกราะค่อนข้างน้อยคือมันมีการ damage เยอะเนาะมีค่าเวทแวมไพร์ที่ดีจากการใช้พลังแฝงโล่จากการใช้เรียบเบสซิ่งมันดูดเลือดค่อนข้างดีแต่ว่าข้อเสียอย่างที่มันบอกมันแค่กัน damage แต่มันไม่อึดพอมันมีไอเทมมาทดแทนในช่วงนี้อย่าง Frost Guard ดอยมองว่าตัวของ Jinna ก็จะอึดขึ้นมากนะและไอคอมโบอาญากับเซเนียลเนี่ยมันทำให้ตัวของ Jinna เนี่ยอึดขึ้นไปอีกนะดอยบอกเลยว่าคอมโบเนี้ยแอบปั่นๆเดี๋ยวนะใครอยากลองหาคอมโบน่าเล่นสักคอมโบหนึ่งลองเอาคอมโบนี้ไปใช้กันดูได้นะครับไปไปดูดีกว่าคอมโบนี้มันจะเก่งขนาดไหนนะสำหรับคอมโบ Jinna อาญาแล้วก็เซเนียลนะครับไปรับชมกันเลยมาครับเราจะ test หลวงพี่แทงกันใน patch นี้นะครับหลังจากที่มี Frost Guard เข้ามา ดอยเลยว่าจะต้องมาลองหลวงพี่แทงกันสักหน่อยนะฮะ เพราะหลักๆของหลวงพี่ไม่มีอะไรมากครับหลวงพี่เป็นตัวที่มี damage แรงอยู่แล้วนะครับออกแค่เจาะเวทอย่าง Soaring Aura ก็น่าจะแรงมากแล้ว หลักๆครับทำยังไงก็ได้ให้หลวงพี่ได้ Soaring Aura กับ Frost Guard ครับหลวงพี่น่าจะอึดมากแล้วก็แรงมากแล้วระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ออกกันเวทบอกเลยว่ารับเละนะครับ ซึ่งคนเวลาเขาเจอหลวงพี่เขาชอบคิดหลวงพี่ไม่แรงครับจริงๆหลวงพี่มันแรงนะครับ แปลกๆ บัฟแดง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ศัตรูกำลังโจมตีอบิสซัลดราก้อน รวมตัวโจมตี Abyssal Dragon ถอย
You have defeated an enemy.
ถอย
อืมอืมแตก
Have been defeated.
ไม่ <laughs> เป็นไรครับ พอเข้าใจได้ คอมโบ <laughs> เฮียอะไรเนี่ย เฮียคอมโบอย่างกาวเลยฮัลโหล ไปคือกวนติคูดาวโคตรช้า
ถอย
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy double kill.
มาก่อน
Nice assisting.
อุ้ยไม่พอ
Enemy ultimate.
<laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คอมโบโคตรคอมโบหลงหลวงพี่สามวงนี่เลื่อนไปลดลดยังไงอ่ะมีทั้งวีคมีทั้งวาร์ปมีทั้งโล่โอ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy onslaught. An ally has been defeated. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
<laughs> อะไรครับเนี่ย
Let none upset universal balance.
เอาซิลมา
ถอย
แล้วรูมบีวีด้วย โคตรมี สองสามตึงตึง ส่วนไหมสองสามสามสามแล้วโดดไปตีทีนึงด้วยเฮีย
You have defeated an enemy.
แต่ฮาจริงเนี่ย บางคนไม่ชอบคิดว่าพระมันไม่เก่งไม่แบบว่าเมื่อกี้มันสองมันเป็นสองสาวที่มีวีคไอ้เกือบอมตะน่าจะกัน damage หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้งเมื่อกี้รวมกับวีคอะ ห้าห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ มีอยู่ บวกกับเรามีโล่ด้วยเราแอมพายได้ นี่ถ้าเรามีเกาะนะเมื่อกี้กูบอกเลยว่าแบบว่าไหว ไหวชิวถ้ามีมีไอ้ชื่ออะไรฟอสการ์ดแล้ว โคตรจะมีม ฮะมี ฮะมีวีคมันมีมอยู่แล้ว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว โจมตี
มีวิมีนี่แล้ว มีฟอสการ์ดคุงแล้ว
I have seen this before.
ออกออกนี่ออกเรีย
In all
ได้มา อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเจอซีซีพอดี จุ๊บจุ๊บ สุดยอดว่ะโคตรวอฟอหลวงพี่อะไรเหี้ย ทีมวอฟอหลวงพี่จริง บอกเขา หนึ่งห้าวะครับหนึ่งห้าที่มีคนว้ามาซ้อน ไม่บอกเขาหนึ่งห้าป่ะ นะครับเดี๋ยวผมจะเข้า
ถอย
โอ้ยเหี้ยแรงเกิน ต้องมีอันติว่ะ ไม่มีอันติแล้วเจ๊ง หนึ่งห้าวะครับ หลวงพี่หลวงพี่โยนเลยที่แต่คลิปแม่งโหดมากนะแพทนี้กูเห็นคลิปกองเดียวตีป้อมแตกมาเยอะแล้วอันตรายขึ้นนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีโจมตี
หลวงพี่ต้องรอไปเรื่อยปะต้องนวดไปเรื่อยต้องสวดไปก่อนแรกก็สวดไปก่อนบิณฑบาตไปก่อนเดี๋ยวพอ พอแบบเริ่มอารมณ์เสียค่อยค่อยแบบปาบาต ปาบาตไป นี่ไหวไหวไหวชิวไหวชิว ไหวชิว ไอ้เหี้ยคอมโบปาบาตไอ้เหี้ย แล้วว่ามันต้องเก็บอันติไว้รอสวนน่ะตัวไม่ถึงจะโหด
Let none upset universal balance.
แข่งกันไปแล้วก็มีของหลบตายด้วย ผมจะหนึ่งห้ามีเรียอาละ มีอีกสามสิบกว่าวิอ่ะ ก็เก็บเราต้องเก็บ ulti ไว้ใช้ต้องอันสุดท้ายเพราะในเมื่อ ulti เราสำคัญใช่ไหมเราก็เก็บไว้ แล้วก็สวดไปเรื่อยสวดอมิตรพุทธไปเรื่อย จนกว่าเขาจะแบบมองเห็นว่าเราเป็นแบบภัยภัยคุกคาม นะสวดกันสวดกัน มาเป็นแบบเอ๊ะ ไปเด้มาเด้ สวดสวด สวดอีกสวด เฮ้ยเขาจะบินอัดแล้ว เขาไม่เข็ดอ่ะเขาไม่เข็ดแต่ท่าสวดหรอวะ หนึ่งสามตึงๆแต่คือเงินเรานำแหละเก้าพันเงินน้ำเงินน้ำแหมถ้าเงินไม่นำทำไม่ได้เนี่ยบอกไว้ก่อน ไหนว่าอยู่ๆก็ วงนะ เรียกว่ามีออร่าไงแบบแบบเข้าใจป่ะแบบพอแบบตรัสรู้แล้วมันก็มีออร่าไงแบบมีแสงไม่ได้มีแสงที่หัวนะมีแสงรอบตัวเนี่ยเหี้ยเต็มไปหมดเลย ของใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ผมมีแข็งละมานะผมอยากผมอยากใส่แบบใส่เดียว ตุ้ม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 สวดไปละไอ้เหี้ย งง ตาต้าบอก ท่านท่านวิ่งหนีเราทำไม เป็นองคุลิมานอะไรเงี้ย ยังไม่ได้กดแข่งเลยนะเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ายังไงฝั่งก็คงยังทำอะไรเราไม่ได้ อย่าพึ่งสิ ขอสวดกันดิ มันจะจบแล้วโหยังไม่ได้สวดเลย อยากสวดห้าตัว เพื่อนให้เพื่อนให้มันไกลกันดิเพื่อนไม่ให้มันกันเลย เพื่อน อยากสวดหนึ่งห้า เพื่อนรีบอะเมื่อกี้กำลังจะพิมพ์ออเลยขอลองสวดหนึ่งห้าได้ไหมแต่มันหนึ่งห้าที่แบบมีแสงนะน่าจะหาย อันนี้น่าจะไว้เล่นขำๆได้นะแต่แต่มันไม่น่าไม่น่าจะโกงหรอกแต่ฉันน่าใช้ขำๆได้คิดว่าไอ้ค่ายท่านี้ดอยคิดว่า หนึ่งห้าได้ไหม รัตเบสสามสิบเก้าไอ้เหี้ยอย่างมีม มีมโคตรๆเลยเฮียบิวดิคือเดาว่าฟอร์สการ์ดมันส่งเสริมทำให้คือปกติอะจีน่าเราจะไม่ออกของแทงกันเว้ยเราจะไม่ออกของแบบกันเวทกันกายภาพเพื่อเราเน้นแบบโดดเข้าไปแรงๆเน้นเวทแวมไพร์เน้นเจาะเวทจากซอลลิงอะไรอย่างเงี้ยถูกปะแต่พอเรามีแบบฟอร์สการ์ดแล้วแบบมันยืนได้นานกว่าเดิมเยอะก็เป็นคอมโบไว้เล่นขำๆได้นะครับเป็นคอมโบเซเนียลอาญาหลวงพี่ถึกทนสำหรับคอมโบนี้ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวคอมโบสุดปั่นของดอยในวันนี้นะก็เป็นคอมโบที่ดอยไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นมาแต่ดอยลองเล่นรู้ว่ามันก็มันก็ดูปั่นๆดีหลักการในการเล่นก็คร่าวๆก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับก็ใช้ skill หนึ่งล่อไปเรื่อยจนแบบมั่นใจว่าอีกฝั่งเขาจะเข้ามาล้วงเราแล้วกด ulti ก็วิ่งสวนเข้าไปเลยอาญาเนี่ยมันจะมีตัวของ weak ด้วยนะที่ช่วยการลด damage นะครับแล้วก็มีเซเนียล warp มาให้เพิ่มโล่แล้วก็เพิ่ม heal ช่วยสร้าง damage ด้วยอาญาก็จะมีวิ่งไวให้เราใน ulti นะครับมี slow ให้จากท่าหนึ่งแล้วก็จะมีตัวของโล่จากท่าสองอีกนะครับก็ทำให้ตัวคอมโบเนี่ยค่อนข้างจะละลาย fight ได้ดีเหมือนกันนะแบบทลาย fight ได้เลยนะครับแบบมี ซี ซี หมู่นะครับมีตัวที่สามารถรับ damage แบบหนึ่งห้าได้อะไรอย่างจินน่านะก็น่าสนใจเหมือนกันก็ต้องลองดูว่าคอมโบนี้จะเป็นยังไงใครลองไปเล่นตามแล้วมี feedback ยังไงก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับครับใครเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน